สวัสดีครับผมร้อยตรีสิมชาบักดีประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอำเภอประจักษ์ศิลปาคม วันนี้จะพาท่านลงพื้นที่ องค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสามตำบลประกอบไปด้วยตำบลห้วยสำพาดตำบลนาม่วงตำบลกุดจาน เพื่อ ประสานเกี่ยวกับกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้รักษาฟื้นฟูป่าหน้าฝนในพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ทุกท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วตามผมไปได้เลยครับ เรามาถึง องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัมภาษณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราขึ้นไปพบนายกประจักษ์ปุชาชนได้เลยครับ วันนี้ผมจุดมุ่งหมายมาประสานท่านเกี่ยวกับโครงการ ปลูกต้นไม้รักษาฟื้นฟูป่าหลักของทสมเนี่ย
ครับ
เรายึดหลักอยู่แค่ง่ายๆนะครับยึดหลักหลักสำคัญคือสี่ป
อืม
ปแรกก็คือ ประสาน วันนี้คือลงมาประสานท่านนายก
ครับ
แล้วก็ปที่สองคือประชาสัมพันธ์
อืม
ปที่สามคือขั้นตอนการปฏิบัติ
อืม
ที่เราเราจะกำหนดวันปลูกป่านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
และปสุดท้ายคือประเมินผลครับให้มีส่วนร่วมทั้ง
เอา
หมู่บ้านที่เขาใช้ประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ทั้งหน่วยงานราชการภาครัฐภาคเอกชน
ประสานทางโรงพยาบาล ในพื้นที่นิดนึงนะคือขอให้เขามีส่วนร่วมว่าเราจะทำกิจกรรม
ครับ
โอเคนะว่าสีมาขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ นี่คือพื้นที่ ป่าสาธารณประโยชน์ของตำบลห้วยสัมภาษณ์ ซึ่งมีเนื้อที่ หกไร่หกสิบหกตารางวา นี่คือร่องรอย เหลือให้เห็น ในกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้หนึ่งตำบลหนึ่งพื้นที่สีเขียวที่ยังเห็นเหลืออยู่ทีนี้เราจะมา ปลูก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เพื่อเสริมต้นไม้ให้มันหนาแน่นขึ้น เป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนต่อไป เรามาถึง องค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราขึ้นไปพบกับท่านนายกธีรศักดิ์ยุทธกิจโกมลได้เลยครับ สวัสดีครับท่านรองนายกอุดมวันนี้รู้สึกว่า ดีใจนะครับที่ได้มาประสานกับท่าน ในโครงการ ปลูกต้นไม้รักษาฟื้นฟูป่า หน้าฝนในพื้นที่สาธารณประโยชน์ของตำบลอุ่มจาน นะครับ ซึ่ง จะเอาพื้นที่ของป่าช้าบ้านพลทอง นะครับซึ่งมีสามหมู่บ้าน ใช้ประโยชน์ร่วมกันคือหมู่ห้าหมู่หกและหมู่สิบสอง นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ ประสานท่านแล้วผมจะลงพื้นที่ไปดูในพื้นที่ป่าที่จะปลูกครับเราก็ลงมาถึงพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ บ้านโพนทอง ซึ่งเป็นป่าสาธารณประโยชน์ที่พลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะ มาจัดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณประโยชน์แห่งนี้นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ เหลือ อให้เห็นนะครับในโครงการ ปลูกป่าหนึ่งตำบลหนึ่งพื้นที่สีเขียวอันนี้คือต้นสักทอง ท่าน
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รองนายก ในวันนี้ได้มาประสานท่านก็เลยอยากจะประสานท่านในในการที่เกี่ยวกับโครงการปลูกต้นไม้ผมได้
ครับ เชิญ
ขอพันธุ์กล้าไม้ ไปที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้อุดรธานีทั้งอำเภอน่ะ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ ต้นป่าตรงไหนที่มัน ยัง ที่ว่างอยู่เราก็ไปปลูกให้มันหนาแน่นเกิดขึ้นเพื่อมันจะเป็นแหล่งอาหารแก่ชุมชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนครับท่านนายกครับ
ครับ ครับในส่วนของอบตนะครับตามที่ท่านได้มาประสานงานนะครับที่จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะครับหรือบุคลากรนะครับอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะดำเนินการในการปลูกนะครับต้นไม้นะครับส่วนที่สถานที่ซึ่งท่านก็ได้มีกำหนดในสถานที่สาธารณประโยชน์นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อภาพรวมซึ่งอบตให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านรองครับ ครับก็มาถึงพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์ของ ตำบลนาม่วงแล้วนะครับพื้นที่ที่จะปลูก ต้นไม้คงจะ มาปลูกเพื่อเพิ่มความหนาแน่น นะครับเป็นแหล่งอาหาร เพื่อให้ชุมชน นะครับพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนหลังจากที่ลงพื้นที่ ทำการประสานกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทั้งสามตำบลในพื้นที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีผม ในฐานะ ประธาน เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอำเภอประจักษ์ศิลปาคมยืนยัน หนักแน่นนะครับเพื่อจะทำงาน จิตอาสาพระราชทานนะครับ ไม่ว่าของรเก้านะครับคือบวรบ้านวัดโรงเรียนรสิบ ด้านจิตอาสาพระราชทานนะครับมีความจริงใจแน่วแน่ที่จะให้ป่าชุมชน นะครับในพื้นที่นี่เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นแหล่งอาหาร ให้กับ ชุมชนนะครับ มีความยั่งยืนกับพึ่งพาตนเองได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนของ ชาวอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีขอบคุณครับ